อาหารลดน้ำหนักนะครับ นอกจากสลัดกินอะไรได้อีกนะครับ เดี๋ยวหมอหนึ่งอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้เอาเรื่องของอาหารลดน้ำหนักมาพูดให้ฟังนะครับ ที่ไม่ใช่สลัดนะ เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจอยู่ว่าสลัดเนี่ยทำให้ลดน้ำหนักได้ จริงๆแล้วสลัดเนี่ยมันมีทั้งหน้าตาที่ลดน้ำหนักได้แล้วก็ลดน้ำหนักไม่ได้ และจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นต้องกินสลัดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าในหนึ่งจานของคนเราเนี่ยเราสามารถใช้อาหารทั่วไปในชีวิตประจำวันลดน้ำหนักก็ได้นะครับ เพราะว่าหมอหนึ่งไปตอบคำถามใน YouTube เนาะ แล้วก็มีเพื่อนๆอ่ะพิมพ์มานะครับ บอกว่าตอนนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ออกกำลังกายด้วยการเดินวันละ สามสิบ นาที แต่ว่าคิดไม่ออกเลยว่าวันๆจะกินอะไรดี เพราะนั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้มาคุยกันละกันนะครับเนาะ คราวนี้ตามธรรมเนียมนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ เราก็จะมาแสดงความยินดีกับเพื่อนๆก่อนนะครับเนาะ อย่างนักเรียนท่านนี้ของหมอหนึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ลดไป สิบหก กิโลนะครับ แล้วก็ตอนนี้กลับมาสุขภาพแข็งแรงดี แล้วก็เอาเสื้อผ้าเนี่ยตัวเดิมๆที่ไม่ได้ใส่เอากลับมาใส่ได้แล้วนะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตของนักเรียนท่านนี้ด้วยนะครับ น้ำหนักลดไป สิบหก โลไม่พอ แถมเป็นการลดตอนอายุ หกสิบ ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่ฟังคลิปหมอหนึ่งมาเยอะ หรือว่าฟังคลิปของหมอท่านอื่นๆมาแต่ยังไม่ได้ลงมือทำ เพราะว่าติดปัญหาในใจว่าเฮ้ยเราอายุเยอะไปหรือเปล่า น้ำหนักเราเยอะไปหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่จริงไม่เกี่ยวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ได้กำลังใจกับวิธีในการเริ่มต้น แล้วเอาไปเริ่มลงมือทำพรุ่งนี้ ร่างกายของคุณจะเปลี่ยนแปลง แล้วเราค่อยๆสะสมกำลังใจจากการที่ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงวันละนิดวันละนิดแบบเนี้ยนะครับ แล้วมันจะทำให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ดี อย่างท่านเนี้ยที่บอกว่าน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โลเนี่ยแล้วอยากลดน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวถ้าคุณทำถูกวิธีนะ คุณจะลงไปเหลือเลขสองหลักเลยแป๊บเดียวนะ ผ่านไปครึ่งปีคุณกลับไปอยู่ในจุดที่คุณแบบอยากได้แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลานิดนึง แต่ถ้าคุณมีความรู้มันจะประหยัดเวลามากขึ้นนะครับเนาะคราวนี้ในหลายๆคนที่กำลังสงสัยว่าเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยเรากินอะไรได้บ้าง ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าก่อนที่เราจะไปดูหน้าตาในจานหนึ่งจานว่าเราจะกินอะไรได้บ้างเนี่ยทบทวนก่อนละกันเนาะคุณจะลดน้ำหนักได้คุณต้องเข้าใจสิ่งที่เรียกว่าพีระมิดความผอมพีระมิดความผอมคืออะไร การที่เราไม่เข้าใจ step ในการลดน้ำหนัก มันจะทำให้เราเนี่ยทำข้าม step ไปแล้วเสียเวลาเปล่า เช่น บางคนบอกว่าคุณหมอคะ พี่อยากลดหน้าท้องค่ะ อยากหน้าท้องสวยๆ พี่เลยเริ่มต้นจากการซิทอัพก่อนค่ะ สุดท้ายทำไปหนึ่งเดือนไม่ผอมลงเลย ใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง หรือว่าบางคนเริ่มต้นจากการที่จะไปออกกำลังกายด้วยการไปเข้ายิม ผ่านไปหนึ่งเดือนตัวเหมือนหมีเลย แต่ว่าหน้าท้องไม่ยุบลงเลย ใครเคยเป็นแบบนี้บ้างนะครับ เพราะจริงๆแล้วไอ้การออกกำลังกายเนี่ยมันคือ step ที่สามนะครับ เราเรียกมันว่าการสร้างระบบเผาผลาญ อ่า การออกกำลังกายจริงๆเนี่ยมันคือการสร้างระบบเผาผลาญเฉยๆ คำว่าสร้างระบบเผาผลาญหมายความว่าอะไร ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะผอมลงได้เนี่ย มันจะต้องเข้าใจเรื่องของการสลับระบบพลังงานให้ร่างกายใช้ไขมันแทนที่จะใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักก่อนเพราะใครฟังหมอหนึ่งมาเยอะหลายๆคลิปมากๆจะรู้ว่าจะเข้าใจระบบพลังงานในร่างกายว่ามีอยู่สองระบบด้วยกันนะครับสองระบบนั้นคืออันที่หนึ่งคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลัก สองคือใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักนะใครที่เคยฟังแล้วก็ฟังซ้ำมันคุณจะฟังจนจำได้เลยพูดแทนหมอหนึ่งได้เลยนะบางทีนะครับเนาะ การที่ร่างกายของเราอ้วนมันไม่ได้อ้วนจากการที่เรากินของมันของทอดเยอะนะเพราะปกติแล้วไขมันเนี่ยร่างกายมองว่าเป็นพลังงานสะสมนะครับแต่ร่างกายจะใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักก่อนโดยเฉพาะน้ำตาลเมื่อไหร่ก็ตามมีน้ำตาลมันจะใช้น้ำตาลก่อนแต่หลายคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยร่างกายเราต้องการน้ำตาลเยอะๆเพราะว่าเราต้องใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลักคุณรู้ไหมว่าในเลือดเราจริงๆมีน้ำตาลไม่ถึงหนึ่งช้อนชาเลยนะที่ละลายอยู่ในเลือดเนี่ยแล้วร่างกายของคุณเนี่ยสามารถสร้างน้ำตาลเองได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณกินน้ำตาลจากภายนอกเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดคุณมันมากเกินไปกว่าที่ร่างกายต้องการแล้วพอมากเกินไปร่างกายก็มองว่าเฮ้ยถ้าปล่อยไว้แบบนี้ในเลือดเราน้ำตาลเยอะๆเราต้องเป็นเบาหวานเนี่ยถูกไหมแต่ร่างกายไม่ยอมให้เป็นเบาหวานเพราะฉะนั้นมันจะเอาน้ำตาลเหล่านั้นไปเก็บนะครับไปเก็บในสองส่วนนะอันที่หนึ่งเก็บในรูปแป้งที่ชื่อไกลโคเจนจำชื่อไม่ได้ช่างมันศัพท์การแพทย์อะไรที่มันไม่จำเป็นต้องจำอย่าไปจำนะครับบางคนก็ฟังไว้ให้พอได้ยินเฉยๆก็ได้นะพอเขาเอาไปเก็บในรูปแป้งส่วนใหญ่จะเก็บในรูปแป้งที่ชื่อไกลโคเจนเนี่ยที่ตับกับกล้ามเนื้อแต่คนอ้วนๆส่วนใหญ่เนี่ยกล้ามเนื้อจะน้อยพอกล้ามเนื้อน้อยที่เก็บแป้งก็น้อยพอที่เก็บแป้งน้อยก็ไม่รู้จะเอาน้ำตาลไปไปเก็บที่ไหนถูกไหมครับก็เลยต้องไปเก็บในรูปที่มันสามารถเก็บได้ไม่สิ้นสุดก็คือในรูปของไขมันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นการที่เราอ้วนเราไม่ได้เกิดจากการที่เรากินของมันของทอดหรอกแต่มันเกิดจากการที่เรากินแป้งกับน้ำตาลเยอะเกินไปนะครับเนาะคราวนี้พอเราอยากจะผอมสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายใช้น้ำตาลกับแป้งน้อยลงเพื่อที่จะสลับไปใช้ไขมันสะสมที่เราเคยเก็บมานานพอเราสลับระบบพลังงานในขั้นตอนที่หนึ่งกับสองเป็นปั๊บร่างกายจะปล่อยไขมันสะสมออกมาในเลือดเรา คราวนี้แหละ step ที่สามคือการออกกำลังกายสร้างระบบเผาผลาญมันถึงจะได้ผล เห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้น step ที่หนึ่งกับสองคือการทำอะไร step ที่หนึ่งคือเรื่องของสารอาหารที่เดี๋ยวเราจะคุยกันวันนี้ว่าในหนึ่งจานถ้าไม่ใช่สลัดเรากินอะไรได้บ้างนะครับเนาะพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือ กินอะไรดีคะคุณหมออ่าและ step ที่สองนะครับมันคือเรื่องของการ จัดเวลาการกินนะครับจัดเวลาการกินหรือที่ภาษาชาวบ้านพูดว่ามันคือการทำอะไรครับ ไอ เอฟ แต่อาจจะไม่ได้พูดเรื่อง ไอ เอฟ ละเอียดในคลิปนี้เนาะเพราะมาในคลิปอื่นของหมอหนึ่งก็มีเรื่องของ ไอ เอฟ อยู่แล้วส่วนใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยก็มีบทที่พูดถึง ไอ เอฟ แล้วก็มีตัวอย่างยกตัวอย่างให้ดูเยอะมากกลับไปทบทวนได้ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับนะคราวนี้เราก็ย้อนกลับมาแล้วกันนะ ในเรื่องของสารอาหารเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยสารอาหารที่ให้พลังงานในร่างกายเราจะมีอยู่สามอย่างหนึ่งโปรตีนสองคาร์โบไฮเดรตสามไขมันใครที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยว่ามันได้แก่อะไรบ้างไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่รู้คือถ้าเรารู้ป่านนี้เราผอมแล้วถูกไหมนะครับเนาะ การที่เราจะผอมได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าอันที่หนึ่งโปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์นมไข่ถั่วเต้าหู้โปรตีนสำคัญยังไงกับการลดน้ำหนักหลายคนถามว่าคุณหมอคะแค่อยากกลับไปผอมไม่ได้อยากมีกล้ามเหมือนนักกล้ามจำเป็นต้องกินโปรตีนไหมคะจำเป็นนะครับนะทำไมเราถึงจำเป็นต้องกินอาหารที่เรียกว่าโปรตีนอ่ะหมอหนึ่งเขียนโปรตีนให้ดูเนาะทำไมจำเป็นต้องกินโปรตีนเพราะว่าโปรตีนเนี่ยคือแหล่งวัตถุดิบในการเอาไปสร้าง กล้ามเนื้ออ่า คำถามคือ กล้ามเนื้อสำคัญยังไงกับการลดน้ำหนัก กล้ามเนื้อเนี่ยตัวเนี้ยเปรียบเสมือนเตาเผาพลังงานดังนั้นตอนนี้ใครที่อ้วนอยู่ลองจับตามตัวตัวเองลองจับหน้าท้องต้นขาจับก้นตัวเองจับปั๊บได้แต่ไขมันนั่นแหละเหตุผลที่คุณยังไม่ผอมเพราะไขมันคุณเยอะกล้ามเนื้อคุณน้อย การที่เราจะผอมได้และยั่งยืนต้องสลับกันคือไขมันคุณน้อยกล้ามเนื้อคุณเยอะ เพราะนั้นสังเกตว่าคนที่ผอมแล้วแล้วเขามีมวลกล้ามเนื้อที่ใส่เสื้อผ้าแล้วดูดีเนี่ยต่อให้เขาจะกินบุฟเฟ่อาทิตย์ละสามวันเขาก็ไม่อ้วนเพราะกล้ามเนื้อเขาเยอะกล้ามเนื้อเขามีมากเพียงพอที่จะเผาผลาญพลังงานที่เขากินเข้าไป เห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าต่อให้เราไม่ได้จะเป็นนักกล้ามโปรตีนสำคัญไหมครับสำคัญนะโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นในหนึ่งจานสลัดเนี่ยนะ ที่จะลดน้ำหนักได้เพราะหลายคนเคยกินสลัดแล้วลดน้ำหนักไม่ได้ถูกไหมนะแต่หมอหนึ่งไม่ได้บอกว่าจำเป็นต้องกินสลัดนะแต่อธิบายรูปร่างหน้าตาของคำว่าสลัดให้ฟังก่อนว่าสลัดแบบไหนที่จะลดน้ำหนักได้นะครับเนาะหน้าตาของสลัดที่จะลดน้ำหนักได้เนี่ยจริงๆมันควรจะแบ่งจานออกเป็นแบบนี้ นะแล้วในหนึ่งในสี่เนี่ยควรจะเป็นอาหารที่เราเรียกว่าโปรตีนเลยหรือถ้าใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ไปทวนบทที่สามเราจะเข้าใจว่าน้ำหนักเท่านี้เราต้องกินโปรตีนเท่าไหร่ส่วนคนที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่ง keyword ง่ายๆของคำว่าโปรตีนเลยคือคำว่าอิ่มบางคนกินหนึ่งในสี่ของจานไม่อิ่มก็จะกินเพิ่มมาเป็นหนึ่งในสามของจานก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสลัดของคนทั่วไปที่มองภาพว่าสลัดที่กินแล้วผอมคือสลัดที่มีผัก มีแต่พวกธัญพืชข้าวโพดฟักทองสุดท้ายกินผอมไหมไม่ผอม เพราะอะไรไม่มีโปรตีนพอไม่มีโปรตีนสิ่งที่จะเกิดขึ้นหนึ่งคือไม่มีสิ่งที่จะเอาไปสร้างเป็นกล้ามเนื้อให้ระบบเผาผลาญคุณดีสองคุณจะไม่อิ่มเพราะสารอาหารที่ทำให้คุณกินและอิ่มได้นานคือสิ่งที่เรียกว่าโปรตีนนะครับ โอเคไหมนะได้แก่อะไรบ้างนะนะท่องไปพร้อมกันเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์พยายามกินให้หลากหลายนะบางคนบอกว่าโหคุณหมอน่าเบื่อมากเลยลดน้ำหนักกินแต่อกไก่ไม่ได้จำเป็นต้องกินแต่อกไก่นะเพราะอะไรโปรตีนมีตั้งหลายอย่างถูกไหมเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ต้องอกไก่ก็ได้นะครับแต่พวกเทรนเนอร์เขานิยมอกไก่เพราะว่ามันติดมันน้อยแต่จริงๆเรากินมันได้ไหมเรากินได้เนื้อหมูสันคอติดมันก็กินได้แต่เทคนิคง่ายๆเลยวันไหนที่เรากินอะไรที่มันมันๆเช่นสันคอหรือว่าพวกที่เป็นเนื้อที่ติดมันนะครับให้เราลดปริมาณแป้งลงเพราะเราจะไม่กินแป้งพร้อมกับไขมันที่มีปริมาณเยอะๆนี่คือ keyword เลยเพราะหมอหนึ่งบอกแล้วว่าระบบพลังงานเรามีสองระบบคือใช้น้ำตาลกับแป้งเป็นหลักแล้วก็ใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักถูกไหมคุณลองนึกภาพว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินแป้งก็เยอะกินไขมันก็เยอะร่างกายก็ไม่รู้จะใช้อะไรเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินเนื้อสัตว์ติดมันเราจะต้องลดแป้งลงเนาะนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่จะทำให้สลัดของคุณเนี่ยลดน้ำหนักได้คือส่วนที่มีโปรตีนสูงส่วนที่อยู่ตรงนี้เราจะเรียกว่าใยอาหารใยอาหารในที่นี้ก็อาจจะเป็นผักก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับและส่วนที่อยู่ตรงนี้เราจะเรียกมันว่ากลุ่มที่เป็นแป้ง แต่แป้งจะมีหลายแบบมากๆ คือแป้งที่เป็นแป้งที่มีใยอาหารกับแป้งที่เป็นแป้งขัดขาว แป้งขัดขาวสลัดที่ไม่ดีเลยนะ คือสลัดที่ใส่อะไรมา ขนมปังทาเนย อันเนี้ยเป็นสลัดที่ไม่โอเคมากๆเลย เพราะอะไร เพราะว่าจริงๆขนมปังเนี่ยมันเป็นอาหารแปรรูปนะครับ แล้วคุณเคยเห็นต้นขนมปังไหม ไม่มีถูกไหม แต่มันเกิดมาจากแป้งสาลีนะครับ เพราะฉะนั้นขนมปังจะไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าคุณอยากกินสลัดให้คุณผอม คุณจะต้องกินพวกอะไร พวกที่เป็นธัญพืช หรือไม่ก็เป็นพวกผักหัว เช่นข้าวโพดเผือกมันฟักทองพวกนี้ได้ มันจะมีใยอาหารอยู่ในนั้น จะเป็นแป้งที่กินแล้วอิ่ม จะไม่เหมือนขนมปังที่กินแล้วไม่อิ่ม โอเคเปล่า เพราะนั้นหน้าตาสลัดที่กินแล้วผอมควรจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ คำถามถัดมาคือคุณหมอคะ แล้วถ้าไม่ใช่สลัดล่ะ เรากินอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ ลองดูนะ ใช้ลักษณะจานแบบเดิมเลยนะ คราวนี้เปลี่ยนใหม่ ถ้าไม่ใช่สลัดกินอย่างอื่นได้ไหมนะครับ หมอหนึ่งบอกว่าไอ้ตรงโปรตีนตรงเนี้ยเราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม เป็น กะเพราหมูได้ไหม กะเพราหมูสับได้ไหม อ่า กะเพราหมูสับ แต่ก่อนเนี่ยที่เราไม่ผอมเพราะอะไร เวลาเราสั่งกะเพราหมูสับมาหนึ่งจานนะ ข้าวเต็มจานเลย แล้วก็มีแตงกวาอยู่ สองสาม ชิ้น ที่เหลือเป็นอะไร เป็นหมูสับโรยหน้านิดนึง น้อยมาก ไม่อิ่มเลย แต่ถ้าต่อไปนี้ใครมีร้านอาหารตามสั่ง นักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี หมอหนึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ร้านอาหารตามสั่งนะ แต่เวลาเขาสั่งเขาจะบอกว่า เฮ้ย ข้าวน้อยหน่อยนะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยหลายคนที่ได้ข้าวนะ ได้ข้าวมาเนี่ยครึ่งจาน ถูกไหม ได้ข้าวมาสามในสี่ของจานคือข้าวเยอะมากนะครับ คนไทยถูกปลูกฝังว่ากินข้าวเยอะๆถึงจะอิ่ม จริงๆไม่ใช่ กินข้าวเยอะๆแป๊บเดียวก็หิวอีกแล้วนะ สิ่งที่จะทำให้อิ่มคือสิ่งที่เรียกว่าโปรตีน เพราะฉะนั้นข้าวกะเพราหมูสับพิเศษหมูสับครับ อ่า เสร็จปั๊บข้าวเนี่ยให้อยู่ประมาณหนึ่งในสี่ก็พออันนี้คือเป็นวิธีการกะปริมาณคร่าวๆสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องดูว่าน้ำหนักตัวของคุณคุณจะกินข้าวประมาณกี่ส่วน ใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ไปทบทวนบทที่ ห้าถึงแปด จะได้เข้าใจเรื่องการแลกแป้งนะครับ เนาะ แต่ใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่ง พยายามจัดปริมาณจานให้ได้แบบนี้ก่อนก็ได้ เป็นการฝึกเริ่มต้น กินโปรตีนให้อิ่ม อ่ะกะเพราหมูสับอิ่ม เสร็จปั๊บ ข้าว ตรงนี้ข้าวขาว ข้าวสวยได้หมดเลย ลดปริมาณข้าวลง เห็นภาพป่ะ พอเราลดปริมาณข้าวลงปั๊บอิ่มไหม อิ่ม เพราะเรากินโปรตีนอิ่มพอเราลดปริมาณข้าวลงเกิดอะไรขึ้น ร่างกายก็เปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลน้อยลง สลับไปใช้ไขมันได้มากขึ้น ส่วนใยอาหารยังจำเป็นอยู่นะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าใยอาหารจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบขับถ่ายคุณดี จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณเนี่ยสุขภาพดี จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การกินโปรตีนของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพและสุขภาพดี เพราะหลายคนชอบบอกว่าอย่ากินโปรตีนเยอะ อย่ากินเนื้อสัตว์เยอะ เดี๋ยวเป็นมะเร็งจริงๆแล้วการที่เรากินพวกเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วเป็นมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการที่ระบบขับถ่ายคุณผิดปกติ เพราะอะไร เพราะมันไม่มีใยอาหารเลยนะครับนะพอระบบขับถ่ายคุณท้องผูกเนี่ยมันก็เลยเกิดการที่เกิดมะเร็งลำไส้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินใยอาหารเข้าไปด้วยนะและไม่ได้กินเนื้อสัตว์จำเจแต่พวกเนื้อสัตว์ที่ย่อยยากเนี่ยคุณจะไม่เกิดอะไรพวกนี้หรอก เพราะอะไร เพราะว่าคุณขับถ่ายได้ดีตลอดเวลา ดังนั้นบางคนอาจจะบอกว่าใยอาหารที่อยู่ในกะเพราหมูสับจะกินอะไรดีคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องกินแบบนี้ก็ได้ อาจจะเป็นต้มจืดอีกสักหนึ่ง หนึ่งชามก็ได้ เห็นภาพไหม แล้วบางทีเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำอาหารได้เราต้องไปซื้ออาหารข้างนอกกินในหนึ่งวันเนี่ยขอให้มีสักหนึ่งมื้อที่มีผักก็ยังดีผมจะสอนนักเรียนในกลุ่มตลอดนะครับว่ามันไม่มีอะไร perfect ที่สุดหรอกในการลดน้ำหนักเพราะแต่ละคนเนี่ยมีเรื่องที่ต้องใช้ชีวิตเรื่องอื่นถูกไหมบางคนต้องทำงานบางคนต้องเลี้ยงลูกนะครับแต่ขอให้ดีที่สุดในจุดที่เราทำได้ขนาดเรื่องงานเรายังโฟกัสเต็มที่เลยถูกไหมในเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารเราก็ต้องโฟกัสให้ได้เหมือนกันโอเคเปล่าเพราะว่าเราใช้ร่างกายเราหาเงินเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยพยายามเลือกให้ดีที่สุดในจุดที่เราเลือกได้อย่างบางคนบอกว่าทำงานเป็นเซลล์นะครับต้องเดินทางตลอดเลยต้องพึ่งเฉพาะอาหารเซเว่นอย่างเดียวหมอหนึ่งเคยทำคลิปด้วยนะอาหารเซเว่นอะไรลดน้ำหนักได้อาหารในเซเว่นมันก็จะมีทั้งลดน้ำหนักได้และลดน้ำหนักไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองเข้าไปดูว่าอ๋อต่อไปนี้เราเข้าเซเว่นเราจะเห็นแล้วว่าโปรอันนี้คือโปรตีนนะอันนี้คือแป้งนะเป็นแป้งที่ดีหรือไม่ดีอันนี้คือใยอาหารนะกินได้หรือกินไม่ได้พอเห็นภาพเปล่าสุดท้ายจะผอมหรือไม่ผอมอยู่ที่ความรู้เลยนะครับเนาะเอาใหม่สมมุติว่าจานนี้เปลี่ยนใหม่จานนี้เปลี่ยนไปเป็นสุกี้แทนสุกี้ก็มีทั้งผอมและไม่ผอมบางคนกินสุกี้มีแต่วุ้นเส้นกับผักมันจะไปผอมยังไงถูกไหมบางคนใส่ลูกชิ้นลงไปก็มีแต่อาหารแปรรูปมีแต่แป้งลูกชิ้นก็เป็นแป้งนะแต่ถ้าสมมติว่าสุกี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นโปรตีนเนี่ยเวลาหมอหนึ่งไปสั่งสุกี้นะหมอหนึ่งก็จะสั่งเลยว่า คุณป้าครับเอาสุกี้ทะเลครับพิเศษทะเล เราจะได้เนื้อสัตว์เพิ่มขึ้นละได้ทั้งปลาหมึกได้ทั้งกุ้งถูกไหมนะอาจจะใส่หมูด้วยก็ได้เป็นสุกี้รวมนะพิเศษเสร็จปั๊บตรงนี้ถามว่าแป้งห้ามกินเลยไหมไม่ คุณอาจจะไม่กินก็ได้นะคุณอยากจะใส่แต่ผักก็ได้แต่ถ้าจะใส่ใส่วุ้นเส้นได้ไหมก็ใส่ได้หรือเมื่อคุณจะใส่เส้นบุกก็ได้หรือบางคนอยากได้ความรู้สึกของเส้นใส่เห็ดเข็มทองแทนยังได้เลยและใยอาหารกินอะไรแทนโอ้ยผักไงถูกไหมสุกี้ก็มีผักแล้วอิ่มไหมอิ่มบางคนอยากอิ่มกว่าเดิมหมอหนึ่งบอกว่าวิ่งงั้นถ้าอย่างนั้นขออนุญาตบวกไข่อีกสามฟองนะเวลาผมกินสุกี้ผมชอบสั่งแบบเนี้ยนะพิเศษเนื้อสัตว์แล้วก็ใส่ไข่อีกสามฟองอิ่มมากโปรตีนสูงแป้งไม่เยอะเห็นป่ะไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็ตามถ้าเรามีความรู้แบบเนี้ยเราจะลดน้ำหนักได้ไม่ยาก และพอเราเข้าใจเรื่องสารอาหารกินโปรตีนอิ่มลดแป้งงดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลออกกินใยอาหารบ้างนะครับเสร็จปั๊บเราไปทำอะไรครับเราไปทำ ไอ เอฟ เพิ่มมันถึงจะผอมเพราะหลายคนบอกหมอหนึ่งว่าทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปดไม่เห็นผอมเลยครับคุณหมอไม่ผอมสิเพราะอะไรเพราะสารอาหารคุณไม่ดีไงคุณทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปดแต่แปดชั่วโมงคุณกินเนี่ยโปรตีนยังไม่มีเลย คุณกินแป้งเยอะมากไม่มีประโยชน์นะโอเคเปล่านะครับเนาะเพราะนั้นเรื่องสารอาหารเลยสำคัญผมเลยบอกว่าพีระมิดความผอมเนี่ยนะไม่ต้องไป search หาใน Google ใน YouTube นะเพราะพีระมิดความผอมเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์ในการดูแลนักเรียนลดน้ำหนักของหมอหนึ่งมา สองหมื่น กว่าคนนะเพราะฉะนั้นเราเลยรู้ว่าอ๋อสารอาหารสำคัญที่สุดนะแต่ก่อนเนี่ยให้คนทำ ไอ เอฟ ยังไงก็ไม่ผอมถ้าไม่ได้ปรับสารอาหารให้ดี งดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลกินโปรตีนให้อิ่มลดแป้งให้ได้กินใยอาหารบ้าง ไอ เอฟ จะเห็นผลไม่จำเป็นต้องทำ ไอ เอฟ เยอะด้วย สิบหกทับแปด สิบห้าทับเก้า ก็ผอมแล้วสุดท้ายคุณค่อยไปออกกำลังกายคุณเชื่อไหมว่านักเรียนผมเนี่ยออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวันแต่ผอม เพราะอะไรแต่ก่อนออกหนึ่งชั่วโมงไม่เคยผอมเลยเพราะร่างกายใช้แต่แป้งกับน้ำตาลโปรตีนก็ไม่มีไม่รู้จะเอาอะไรไปสร้างระบบเผาผลาญแต่พอโปรตีนเริ่มมีแป้งเริ่มน้อยน้ำตาลเริ่มไม่เยอะ ร่างกายเริ่มเอาไขมันออกมาทำ ไอ เอฟ ถูกวิธีเริ่มเอาไขมันออกมาสุดท้ายออกกำลังกาย สิบถึงสิบห้า นาทีผอมเลยเห็นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอย่างของนักเรียนท่านที่พูดมาวันนี้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลดได้นะแต่เวลาลดเสร็จคุณจะไปเจอปัญหาอ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยพูดกันตอนที่เราลดได้แล้วเนาะว่าเฮ้ยคุณหมอคะเวลาลดเสร็จเนี่ยทำไมเราถึงเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งตลอดเลยเวลาน้ำหนักมันลดอ่ะมันจะไม่ได้ลดอย่างนี้นะถ้าใครเคยชั่งน้ำหนักจะรู้ว่าเฮ้ยน้ำหนักเวลามันลดเนี่ยอยู่ดีๆมันจะลดหนึ่งโลมันลดเลยแล้วมันก็จะวิ่งไปวิ่งมาขึ้นขึ้นลงลงนิดๆหน่อยๆพอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอีกหนึ่งสัปดาห์อยู่ดีๆมันจะลงมันลงอีกหนึ่งกิโลเลยมันจะเป็นแบบนี้เพราะร่างกายของเราจะไม่ยอมให้น้ำหนักลงฮวบแบบนี้ถ้าลงฮวบแบบนั้นเมื่อไหร่หยุดไม่ได้คือป่วยแต่ถ้ามันมีช่วงลงช่วงนิ่งช่วงลงช่วงนิ่งอันนี้แหละคือน้ำหนักที่ลดลงแบบแท้จริงแต่พอเราลดไปนานๆน้ำหนักมันจะเริ่มลงช้าลงช้าลงช้าเช่นสองสัปดาห์แรกอาจจะลงสามโลเลยแล้วมันก็ลงสองโลครึ่งแล้วอีกสามสัปดาห์ถัดมาเริ่มเหลือโลเดียวอันนี้คือลงช้าลงเรื่อยๆแล้วร่างกายเริ่มหวงไขมันอันนี้คือปัญหาน้ำหนักนิ่งซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุเดี๋ยวค่อยไปแก้กันไปนะครับเนาะส่วนใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ไปเช็คบทน้ำหนักนิ่งนะจะได้รู้ว่าเกิดจากอะไรและสุดท้ายนะอันนี้สำคัญที่สุดเลยก็คือทำยังไงให้การลดน้ำหนักของเรายั่งยืนอย่างที่บอกเลยคีย์คืออะไรมวลกล้ามเนื้อต้องเหมาะสมเพราะฉะนั้นคนที่ลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งไปนะครับแล้วเขาลดได้หนึ่งปียังไม่กลับไปอ้วนอีกก็เพราะเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าคำว่ายั่งยืนคือระบบพลังงานที่แข็งแรงสุดท้ายพอเราเริ่มได้น้ำหนักที่พอใจเราจะกลับไปกินน้ำตาลกับแป้งได้มากขึ้นใช้ชีวิตได้ปกติเราจะเข้าใจว่าอ๋อไม่ว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่สามารถเป็นอาหารลดน้ำหนักได้หมดเลยถ้าคุณมีความรู้เนาะหวังว่าหลายๆคนจะเข้าใจเรื่องอาหารมากขึ้นสำหรับคลิปนี้แล้วก็ได้กำลังใจแถมไปด้วยนะครับนะเพราะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนในกลุ่มอีกคนหนึ่งนะครับนะที่ลดน้ำหนักได้นะอายุตั้งหกสิบลดได้ตั้งสิบหกกิโลนะครับส่วนใครที่ติดตามหมอหนึ่งมานานแล้วและยังไม่ได้เข้ากลุ่มเรียนนะอย่าพลาดนะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณควรได้เรียนนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายคนถามว่าคุณหมอคะแล้วคลิปที่อยู่ในกลุ่มเรียน วี ไอ พี กับตรงที่หมอหนึ่งสอนอยู่ใน Facebook YouTube ต่างกันยังไงต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณจะลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นคุณควรจะต้องรู้ว่าน้ำหนักของคุณเท่านี้เนี่ยเราเนี่ยจะกินโปรตีนปริมาณเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวของเราอ่าถูกไหมและแป้งจะกินปริมาณเท่าไหร่หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องแป้งแล้วสุดท้ายพอเราลดน้ำหนักเราก็เลยเลือกที่จะตัดแป้งไม่กินแป้งเลยพอเราผอมแล้วเราก็ไม่รู้เราจะกินแป้งเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะกับน้ำหนักตัวของเราสุดท้ายก็กินแป้งเยอะเกินไปก็กลับไปอ้วนอีกเพราะฉะนั้นวิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือคุณต้องรู้ตั้งแต่แรกแหละว่าแป้งปริมาณเท่าไหร่เหมาะในช่วงลดน้ำหนักแป้งปริมาณแบบไหนแป้งก็ได้แก่พวกข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้ต่างๆพวกเนี้ยในช่วงที่คุณผอมแล้วคุณจะกินได้ปริมาณเท่าไหร่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้เลยแต่มันจะทำให้คุณไม่ต้องมาลดน้ำหนักอีกตลอดชีวิตโอเคไหมนะครับนักเรียนหลายคนของหมอหนึ่งถึงใช้คำว่าลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตเพราะเขาเข้าใจว่าอ๋อที่ผ่านมาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มหมอหนึ่งก็จะสอนเลยว่าเรื่องสารอาหารเครื่องดื่มปรับยังไงโปรตีนได้แก่อะไรบ้างปรับยังไงแป้งได้แก่อะไรบ้างปรับยังไงข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้นมต่างๆนะครับนะไขมันปรับยังไงเลือกชนิดยังไงบางคนทำอาหารเองเลือกน้ำมันยังไง นะและขยับไปเรื่องการทำ ไอ เอฟ ใครที่ทำอาชีพต่างๆหมอหนึ่งมีตัวอย่างอาชีพเยอะมากๆนะเพราะฉะนั้นก็จะมีตัวอย่างให้คุณเนี่ยอ่ะลักษณะการใช้ชีวิตของเราเหมือนคนนี้เนาะก็ปรับตามเขาไปเลยนะแล้วก็เรื่องระบบเผาผลาญก็จะมีสอนเรื่องเบื้องต้นการออกกำลังกายด้วยว่าการออกกำลังกายจริงๆสำหรับคนลดน้ำหนักกับการออกกำลังกายสำหรับการเป็นนักกล้ามเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะถ้าคุณแค่อยากกลับไปผอมนะง่ายมากๆออกกำลังกายไม่ต้องเยอะเลยนักเรียนผมอายุแปดสิบหกปีคุณคิดว่าเขาออกกำลังกายหนักๆไหวหรอไม่ไหวแต่ถ้าแค่อยากกลับไปผอมมันทำไม่ยากนะครับคนที่น้ำหนักมากที่สุดที่หมอหนึ่งเคยสอนหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบโลคุณคิดว่าเขาออกกำลังกายกระแทกกระแทกเข่าอย่างเงี้ยไหวหรอไม่ไหวถูกไหมแต่ถ้าคุณแค่อยากกลับไปผอมคุณปรับ step แรกๆถูกนะออกกำลังกายเนี่ยไม่ยากโอเคไหมนะครับแล้วพอเราลดน้ำหนักเสร็จปั๊บเจอปัญหาน้ำหนักนิ่งแก้ยังไงเดี๋ยวผมจะมี step ในการทำให้ซึ่งเราจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับนะ Facebook กลุ่มลับเนาะซึ่งหมอหนึ่งจะซอยไว้ให้แล้วว่าในแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้างเพราะปัญหาหลักๆเลยของคนที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จคืออะไรรู้ไหมเพราะไม่รู้ว่าในแต่ละวันต้องทำอะไรแล้วก็คิดว่าอ๋อวันนี้หมอหนึ่งบอกว่าโปรตีนแป้งแบบนั้นแบบนี้จะเอามาทำทีเดียววันเดียวหมดเลยสุดท้ายไม่รู้จะทำอะไรก่อนไม่ทำแล้วกันใครเคยเป็นแบบนี้บ้างยกมือมาซะดีๆนะครับเพราะฉะนั้นผมแก้ปัญหาให้ด้วยการซอยให้แล้วกันว่าวันนี้ปรับแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วเราจะได้รู้ว่าร่างกายเราเกิดอะไรขึ้นวันรุ่งขึ้นเจอปัญหาปั๊บบทถัดไปมารอแก้ละคุณหมอคะปรับโปรตีนเสร็จปั๊บแต่ไม่เข้าใจฉลากค่ะบทถัดมาฉลากมารอละคุณหมอคะปรับฉลากเสร็จปั๊บกินโปรตีนอิ่มแล้วแต่แป้งไม่รู้จะกินเท่าไหร่ดีเดี๋ยวบทถัดไปมารอละเห็นภาพไหมผมจะซอยไว้ให้แบบนี้แล้วกันนะครับและใครที่เข้ากลุ่มตอนนี้นะครับก็จะได้สิทธิ์ในการปรึกษากับหมอหนึ่งด้วยนะครับในกลุ่มอีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นก็จะเรียนกันใน Facebook กลุ่มลับสมัครแล้วก็เข้าเรียนได้เลยทันทีนะครับใครที่อยากเข้าเรียนนะครับปกติจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะนะครับแต่ถ้าสมัครทันตอนนี้ก็จะได้สิทธิ์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทและได้อัปเกรดเป็นคอร์สลดน้ำหนักฟรีตลอดชีพโอเคไหมนะครับข้อนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับเหมาะกับคนที่เคยลดน้ำหนักมาหลายแบบแล้วอะไม่ว่าจะเป็นใช้ยาใช้อาหารเสริมลองลดเองอดอาหารออกกำลังกายหนักๆแต่ไม่ผอมทั้งหมดไม่ใช่ความผิดคุณเลยนะแต่มันเกิดจากการที่คุณไม่มีความรู้และไม่เข้าใจร่างกายเท่านั้นเองเนาะนะครับแล้วก็เหมาะกับคนที่อยากลดครั้งสุดท้ายในชีวิตเหมาะกับคนที่มีโรคประจำตัวบอกเลยว่าสุขภาพของคุณสำคัญกับคนในครอบครัวของคุณมากๆเนาะบางทีถ้าเราบอกว่าเราทำเพื่อตัวเองเราไม่ค่อยอยากทำหรอกแต่ถ้าเราบอกว่าเราทำเพื่อลูกนะอยากอยู่กับลูกไปนานๆเราทำเพื่ออยากให้พ่อแม่เห็นว่าเราก็ทำได้พ่อแม่จะได้ทำตามเรามันจะมีพลังมากขึ้นโอเคไหมนะครับเนาะเพราะนั้นใครที่สนใจสมัครเรียนนะครับก็จะได้เรียนพีระมิดความผอมเนี่ยครบเลยนะครับซึ่งจะมีบทเรียนหลักทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บทคุณสามารถเอาไปปรับตามได้เลยทันทีเนาะสามารถเข้าเรียนได้ทั้งมือถือแท็บเล็ตแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับเข้าเรียนจากอันไหนก็ได้แล้วก็เรียนเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าบทเรียนหมอหนึ่งลงไว้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็จะได้สิทธิ์ในการปรึกษากับหมอหนึ่งฟรีอีกในกลุ่มหนึ่งปีเต็มๆเลยแล้วก็ล่าสุดก็มีแถมพวกบทที่เกี่ยวกับการดูผลเลือดต่างๆด้วยเพราะหมอหนึ่งไม่อยากให้คุณผอมอย่างเดียวแต่อยากให้คุณสุขภาพดีด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจสมัครนะครับก็สามารถสมัครแล้วก็โอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ส่งมาที่ ไลน์ แอท Healthy Hero จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มเรียนนะครับแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่โปรโมชั่นนี้หมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นในการปรึกษาหมอหนึ่งหรือว่าโปรโมชั่นส่วนลดนะครับท้ายคลิปตรงนี้ก็จะถูกตัดออกจากระบบทันทีโอเคไหมก็จะไม่เห็นโปรโมชั่นตรงนี้แล้วเพราะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักนะครับก็ อย่าปล่อยเวลาให้ทิ้งไว้นะ เพราะอะไรไม่มองไม่ต้องมองเรื่องส่วนลดโปรโมชั่นอะไรพวกนี้เลยนะ แต่อยากให้มองว่าเวลาที่มันเสียไปเรื่อยๆ มันคือสุขภาพคุณที่มันแย่ลง แย่ลง แย่ลงเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ากลัวว่าจะทำไม่ได้เดี๋ยวผมช่วยนะครับนะก็เจอกันในกลุ่มเรียนนะครับ ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มเรียนแล้วอย่าลืมไปทบทวนนะนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ ส่วนใครที่จะสมัครเรียนก็เจอกันในกลุ่มเรียนนะครับ ชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับ กดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ